สวัสดีครับท่านผู้ชม และวันนี้เราอยู่กันที่ หาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ตรงนี้เป็น ทางเดินระยะ ความยาวทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยเมตร นะครับ นี่ อ่าวนางตรงนี้วิวสวยมาก อ๋อพิกัดนะครับ ก็คือ เส้นทางที่จะมา ตรงนี้ครับ มันเข้ามาทางซอยอ่าวนางสิบห้าครับ มี แฟมิลี่อยู่ปากซอย ครับเข้ามา เข้ามาสุดซอยเลยก็จะเป็น ชายหาดอย่างนี้แล้วก็มีภูเขา มีจุดชมวิว ตรงนี้มันจะไม่ร้อนนะครับ ก็ วิวสวยด้วย จุดนี้มีการวางหินด้วย พี่บ่าวเห็นหรือยัง มีการเอาหินมาวางซ้อนกันน่ะ เหมือนเหมือนพวกวางขวดอ่ะนู่น
เออ
นู่น
แต่ว่า
ตรงนี้เลย ครับ มีอยู่หลายจุดเลย
ฮะ
นี่วิวสวย มีจุดจุดถ่ายรูปหลายมุมเลยครับตรงนี้
เดี๋ยวไปเอาเลื่อยมาให้
ธรรมชาติมาก
ดามโพโพสำหรับดาม
อันนี้มิสเตอร์บาวก็เพิ่งลงมาจากข้างบน
เอาแต่เลื่อยนะเดี๋ยวเลื่อยมา เลื่อยตะปูนะ
อ่าโรคอะไรครับ
อะไร เขาเรียกรู้อะไรแล้วมันรสชาติมันจะรสชาติมันจะขวาดขวาดเหมือนหมากอ่ะ อืม ฝาดเหมือนหมากเลยเหรอ ใช่ มันจะ เปรี้ยวนิดๆแต่รสชาติมันจะขวาดขวาดปลายลิ้นเลย
นี่ลิงกินลูกนี่
ลิงจะกินลูกนี้คนก็กินได้ มันกัดกินได้
Hello everybody. Now I lie in uh, อ่าวนางกระบี่ That the monkey on the tree.
รอเกี่ยวกับตัว
อ่า
น้อยเหรอ
The monkey and the ข้างนะครับ ก็
มันมันขางไว้หรอ
ข้างข้าง
ขางไว้นี่
ข้างมันจะข้างชะนีอะไรเนี่ยแหละครับ ก็มันอยู่บนต้นไม้ ขอบตาสีขาวครับ แต่ถ้าคนไม่ได้นอนจะขอบตาสีดำ อ่า นี่ครับเราก็ได้เห็น
แสดงว่าขี้ขลาดนะ
เนี่ยนั่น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 อันไหนไหนไหนเห็นไหมครับ It is uh, the monkey the monkey เอ่อคือลิงแล้วข้างคืออะไรไม่รู้ครับ มันก็ตอนนี้กินใบไม้อยู่ ที่เราอยู่ตอนนี้คือ อ่าวนาง แล้วก็พิกัดอะไรพี่เปล่า พิกัดอะไรวะ พิกัดไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ตรงนี้
มันมันใกล้กับ มันเป็นภูเขาอ่ะ ก็มีลิงเยอะแยะเลย
จุดชมวิว
จุดชมวิวเราขึ้นเราเดิน
จุดชมวิวชมพระอาทิตย์ตก
ขึ้นเอ่อ ทางที่มันเป็นบันไดไม้อะ เนี่ยเราขึ้นมาแบบเนี้ยก็ระยะทางประมาณ ไม่ถึงครึ่งกิโล เหนื่อยไหมพี่พี่เฟยเหนื่อยไหม
เนาะดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นก็คือได้ออกกำลังหรือว่า ได้ผ่อนคลายบ้างนะครับก็เนี่ย เราก็คิดว่าจะมีสัก หนึ่งร้อยสองร้อยตัว
ไม่กินเลย
เห็นอยู่ตอนนี้
กินแต่ไม้
กินใบไม้อะ ต้นอะไรใบอะไรไม่รู้ มาครับมาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้ว
อยู่นี่ครับ อยู่ข้างบนเลย
Hello Can you speak Thai?
ดูตัวนี้ดีกว่า ตัวข้างหน้า
อ่าดูข้างหน้าเนี่ยครับ Can you speak English? นิดหน่อย
อืมอิงลิง
ภาษาไทยล่ะไม่ได้เลย
ไทยลิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ผิดผิดผิด เล่นเล่น